สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการ วางเก่งจีนแนวนอนนะคะ ว่าผลเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ว่าการปักชำเก่งจีนสามารถทำได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเคล็ดลับแนวนอน อย่างเก่งจีนสายพันธุ์นี้ก็คือเป็นเพชรตาแมวนะคะ เพชรตาแมวกิ่งก้านของเขาก็จะยาวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเวลาเราปักตรงๆ กิ่งของเขาจะไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรก็คือ จะได้กิ่งก้านแตกแขนงแบบนี้น้อยนะคะ เพราะว่าปักตรงตรงข้อนี้ก็จะมีปัญหาเรื่อง การเน่านะคะ อย่างเพชรตาแมวนี่ถามว่าเน่าง่ายไหมก็ค่อนง่ายค่อนข้างจะง่ายนะคะ ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นๆ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ดอกสี น้ำตาลนะคะ ที่เราวางตอนแรกเราปักชำไว้แนวตรงนะคะ เกิดปัญหารากเน่าเราก็วางแนวนอนนะคะ เทคนิคการวางแนวนอนเราก็วางในที่ชื้นๆนะคะ หรือในกระถางอื่นที่มีต้นไม้เราอยู่ก็ได้ วางล่อรากไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือลอกรากรากของเขาก็จะแข็งแรงมาก เห็นไหมคะ เมื่อเรายกก็ไม่สามารถยกได้ แล้วกิ่งก้านสาขาต่างๆที่แตกนะคะ ก็จะ ล่ามไปเต็มกระถางนะคะ ถ้าถามว่าเราสามารถย้ายกระถางได้ไหม เราก็สามารถย้ายได้โดยที่เราแซะ ต้นนะคะออกไปเพียงเท่านี้ เพชรตาแมวของเราก็สามารถเจริญเติบโตได้ เพชรตาแมวนี่ข้อดีของเขาคือการแตกกิ่ง แตกกิ่งก้าน แล้วก็กิ่งก้านเขาสามารถมุดดินได้ด้วยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ก็เขาก็เริ่มจะมุดไปข้างล่าง เขาสามารถมุดไปถึงก้นกระถางนะคะ ถ้าใครเคยเลี้ยงเพชรตาแมวจะรู้ว่าเพชรตาแมวนี่การแตกกอแตกกิ่งสามารถมุดลงไปใต้กระถางนะคะ โดยที่เขาสามารถอยู่ได้โดยที่กิ่งไม่เน่า ฉะนั้นการวางแนวนอนจึงเหมาะกับเพชรตาแมวสุดๆเลยนะคะ เพราะกิ่งของเขาก็จะล่ามไปเรื่อยๆเต็มกระถาง อันนี้คือเคล็ดลับของแตงโมนะคะ เมื่อปักชำแล้วเกิดกิ่งเน่า เราดึงกิ่งนั้นมาปาดทิ้ง แล้วก็มาวางแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้กิ่งจีนของเรามีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ การเน่าลดน้อยลง ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ ลองนำเคล็ดลับแตงโมไปใช้กันนะคะ